เหมือนเรื่องข่าวกันทุกคน
เออ
ข้าวตำแดง
<laughs> ได้ตำแตงเนาะ
มาลงข้าวตำแตง
ผู้นึงเนี่ยซะ
พยายามแห่อยู่ลมบัว
โอ้ สบายดีและสวัสดีเมื่อทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและก็รับชมซองของบ่าวเพชร นี่กะ ตอนแรกว่าสิ หลังจากที่ย้ายที่พักมานี่กะ ทางทีมงาน บ่าวดอนกับตาพานสมุนไพรกะ แวะมานี่นะกินข้าวเพราะว่าเขาอยู่กลางด่านนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะ
เหมือนเรื่องข่าวกันทุกคน
เออ
ข้าวตำแดง
<laughs> ได้ตำแตงเนาะ
มาลงข้าวตำแตง
ผู้นึงเนี่ยซะ
พยายามแห่อยู่ลมบัว
โอ้ สุเพิ่นกะว่าสิไปนอนแกงน้ำเต้านะ คอยก็อยู่ใจกลางพอดีนะมองด่านนี่ก็ อ่ะบัดนี้ก็สิได้ออกไปหาลัดแรงนะก็ติดตามไปเบิ่งน้ำกันนี่แหละ ว่าสิ พบสิเจอกะ เฮาก็ยังมีหูนะ ทางทีมงานนะกะเพิ่นก็ยังกินข้าวอยู่หั่นแหละ อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็ ไป ยามแหวหมูนะเพราะว่าเขาเจ้ามีแหวหมู แหวที่เขาเอ็ดไว้นะ กะหลายหลาง เขาก็ซึกมุงหันก่อนแล้วก็ลงไปยามแหว คอยกะสิได้ไปลัดแรงบัดนี้ คอยกะมาสายเดียวนะมาผู้เดียวลุยเลยนะ ออกมาหาลัดแรงนี่กะสีท้ายเฮอทุกคนเบิ่งเรื่อยๆนะ กะตอนที่ท้ายเฮอเบิ่งกะ คอยกะไม่ได้เว้านะ กะไม่ได้อ่อเนื่องจากหาลัดแรงนะกะที่ตามไปเบิ่งนำกันเลยนะ ตอนนี้ข้อยก็ได้ออกมาเซอทางโลงนะ แต่ก่อนก็ค่อยเลาะตามตุยลัดมาเซอ ทางแกงน้ำเต้าพี่นะ กาบีพบฮอดห้อยหมูกะ ทางนี้นะ ทางที่ค่อยไปเมื่อเช้านี่นะ ทางห้วยหินสะงอกก็เห็นห้อยมันอยู่หามันความทางไปทางพุ อันนี้นะไม่มีห้อยเลย บัดนี้ก็ติดตามไปเบิ่งนำกันอีนะ ว่า สิพบหรือมีพบเพราะว่า เฮาสิเลาะมือทางพุ่นบัดนี้เลาะมือเซอห้วยหินสะงอก แต่อันนี้มันก็เยอะขำมันนะ เลาะไปบีเหิงไปเลยเฮาก็น่าจะได้ใต้โคมไปแล้ว หลังจากที่คอยหาลัดแรงมากะ ถือว่ายังมีมานนะมื้อนี้กะ บัดนี้ก็ได้เฮามาฮอดที่พักแล้วนะ บัดนี้สิหาพักผ่อนก่อนเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ ตอนเที่ยงคืนหรือ สิบสองโมงเฮาก็สิออกไปอีนะ กะถ้าติดตามไปเบิ่งนำกัน แต่ตอนนี้ก็สินอนก่อนนะ ข้อยก็ ออกมาการแต่เมื่อคืนนี่กะเดี๋ยวนี้กะได้มอดโคมมานะ กะได้แจ้งแล้ว บัดนี้กะติดตามไปเบิ่งนำกันอีเพราะว่าเฮาสิหาลัดเสาเลยนะ ไปเมื่อคืนนี่กะถือว่า หมูกะยังมีพบนะมันล่มแห้งนะ บัดนี้กะสิหาลัดเสาติดตามไปเบิ่งนำกันนี่ละ บัดนี้ก็ถือว่าได้ออกมาแต่ตุยแล้วนะ ก็สิเลาะตามทางรถไถ ไปยามมื้อกลับ ที่เขาซื้อไว้มื้อวานนี้แหละ ก็ติดตามไปเบิ่งนำกันนี่แหละ กลับก็จักถือมีถือนะลุ้นไปนำกันนี่แหละ หาลัดเช้ามากะ เวลาก็ถือว่า เจ็ดโมงกว่าแล้วนะ กะ กะเหาะกะพ่อตะพบนะ พวกนกพวกหยังก็หาไม่ได้ มันมีซึ่งนะมันไปเรื่อยๆบัดนี้กะ สิพยายามกลับแล้ว เมื่อกี้นี้ก็ถือว่ากระแตนะ แต่ก็มีเห็นมันซ้ำมันอยู่หก เฮาก็สิหาลัดเช้าเลาะไปซื้อกลับนี่แหละ ค่อยก็ได้มาฮอดกลับหลังทำอิฐแล้วนะเดี๋ยวเฮาไปยามพร้อมกันเลย ลุ้นไปพร้อมกันว่าสิ ถือหรือไม่ถือกะ บอนที่ค่อยซื้อกลับก็ค่อยได้หักไม้ไว้นะ โอ้หลังแรกก็ถือว่าหมานอยู่นะถืออยู่นะ หมดตึกเลย หนูวายนะ เดี๋ยววันนี้ก็ สิลุ้นไปต่ออีว่าสิถืออีหรือบอกกันนะ เบื้องหลังนี้ว่าถือหรือไม่ถือนะ คือเก่าค่อยหักไม้ไว้ แต่กลับก็อยู่ข้างพี่นะ มีถือสำหลังนี้ เดี๋ยวเข้าไปลุ้นหลังนี้พร้อมกันเลยนะค่อยก็ทันได้เบิ่งซ้ำนะ หลังนี้ก็ ถือว่าถืออีแล้วนะ ก็ได้มาหอดกลับอีกแล้วนะ สิพาทุกคนเข้าไปยามกลับพร้อมกันเลยนะ หลังนี่ก็ถือว่า มันเอาเยอะไปแล้วนะแต่มีลาน บัดนี้ค่อยก็ได้มาฮอดกลับอีกเลยนะเดี๋ยวเข้าไปยามพร้อมกันเลยนะ กลับแต่ละหลังก็ค่อยได้หักไม้ไว้ยันลงนะ หลงบอนเซอร์กลับไว้นะนะ ถืออยู่บ่เนาะหลังนี้ ก็เข้าไปเบิ่งพร้อมกันเลยนะจักสิถือหรือมีถือ หลังนี้ก็ได้ถือกระแตนะ หลังจากที่ได้ยามกลับเมดแล้วก็ สียางเลาะเมื่อเซอร์บอนนะ เดี๋ยวติดตามเมื่อเบิ่งน้ำกัน ว่าคอยสิไปเฮ็ดไปเดือต่อนะ คอยก็ได้มาฮอดที่พักแล้วนะ เมื่อคืนนี่ก็คอยได้นอนนี่นะนอนผู้เดียว ของกินที่ค่อยหามาได้ก็ สีประมาณนี้แหละกระแตตัวนึงแล้วก็หนูสองตัวอันนี้ก็ หอย หอยเลือ แต่บ้านอื่นจะกระฮ้องว่าหอยผีเหลือเขาก็มีหูจักนะรสชาติมันก็สีเยอะขมๆน้อยนึง จะอ่อนมันใหญ่ก็เลยเก็บเอา หลังจากที่เฮามาฮอดบอนแล้วก็ค่อยก็ได้เก็บเครื่องเก็บของเพราะว่าข้าวกินก็ถือข้าวสุก มาพอแต่ได้กิน แล้วก็หมดบัดนี้ หมดแล้วก็สิได้ มื้อกินข้าวอยู่บ้านนะมื้อนี้นะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอถ่ายเฮ้อทุกๆท่านเบิ่งส่ำนี้นะขอขอบมกขอบเจอหลายๆที่ติดตามและก็รับชม เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพุละ